โซแล้ว
<laughs> เมื่อไรจะเสร็จเมื่อไรจะได้ขึ้นเสียงกลางเนี่ยเมื่อไรจะได้ขึ้นเสียงกลาง โอ้ ข้างบนเกือบเรียบร้อยแล้วครับ
กลับไปเดินบนแน่ๆเล่น
เราได้มือตอกสลิงคนใหม่นะครับ เอา สู้สู้ สู้ไหม สู้ไหม <laughs>
แค่นี้เอาแค่นี้เอาผมลงไม่ลงหรอก
เอ๊ะ
ขอ
จริงบ่
20 งานนี่
จริงบ่ ไม่ใช่วางผิดข้างบ่นั่น
ไม่มาผิดทางก็สอนหน่อย
นี่นั่นน่ะ มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอตัวไฟน่ะตัวไอ้นั่นไฟน่ะ
แต่มันไม่เหมือนกัน
เย้ปรับกี่อย่างคุณเอเดียนโนหน่วยนาง สวัสดีครับสวัสดีทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ บรรยากาศช่วง 16:50 น.นะครับ ตู้เบสก็ เรียบร้อยแล้วสองฝั่งนะครับแล้วก็ต่อสายช่างหวานต่อสายเรียบร้อยครับผม ก็เหลือแค่เสียงกลางนะยังไม่ขึ้น เหลือสลิงประมาณ2 เส้นนะครับหน้าหลังเนาะกำลังตอกอยู่นะโป๊กโป๊กอยู่นั่นนะ โอ้ทีมงานยูทูบเบอร์มาเยอะนะครับ พากันนอนเล่นแล้วนั่น มาเดินถ่ายแต่กันเองนะครับ เยอะจริงๆยูทูบเบอร์ทุกวันนี้ นี่ฮะ
ไม่มีโยก
โอ้มือสลิงคนใหม่แจ๋วจริง แรงดี <laughs> เลิกระหอบไว้เดิน
วิ่งเดียวมาเสมอเงินไว้มันละอายมือ เนี่ยวิ่งอยากไล่ อยากได้แผงยาวเพิ่มอีก2 แผง
อะไรไฟนะ
ให้มันครบกันนี้
อ๋อ ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
ต่างกันไป
อ๋อ
งวดที่แล้วเกือบแล้ว
ได้อีก2แผงพอดีเลยบ่
งวดที่แล้วเกือบแล้ว รวมกำลังนานบ่
เอาใครอยากเป็นสปอนเซอร์ให้หน่วย10ล้อครับอยากได้ไฟแผงไหนเอาอยากได้แผง เนี่ยแผงนี้บ่ แผงลูกศรอีกสัก อีก2แผงบ่ ฝั่งละแผง สวยเลย พอดีเลย อ๋อเอา เรียนเชิญนะครับใครอยากเป็นสปอนเซอร์หน่วย10ล้อนะฮะ แผงเท่าไหร่นี่ <laughs> นึกว่ารู้ราคา เอาใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่ บริจาคมาครับนี่ อยากได้ไฟอีกสัก2แผงครับ นี่ไฟนี้นะครับนี่ไฟแบบนี้นะ ทางทีมงานหน่วย10ล้ออยากบอกอยากได้อีก2แผงมันจะได้เต็มหน้าจอครับ แบบนี้มันห่างเกินนะครับ เอา โอ้ FC เยอะนะครับบ้านกระสังพัฒนานะครับตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราชบุรีรัมย์นะครับ มากันได้พี่น้องคืนนี้จวดแน่นอน หมู่บ้านนี้นี่
จวดอีก
หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนันทวันเลยนะครับนี่ ถ้าเขาจะเอาหนังนี่นันทวันอย่างเดียวนะครับ โซนนี้ กำลังเดินไฟข้างบนอยู่นะครับ
กูตายนี่กูตาย พากันวิ่งไปพากันวิ่งโกง จะไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ลงมาก่อนดิ
ปวดตัวเลยแต่บ้านครู
โอ้ ดีเจนุเขาเปลี่ยนหน้าเลยบ่
เปลี่ยนแล้ว เต้น
ไอ้บ้านรถดำนะ
เป็นดีเจที่หล่อกว่าเดิมใช่ไหม แจ๋วเลย ทำอะไรอีกเรือทำอะไรเนี่ยเมื่อไรจะไปขึ้นเสียงกลาง
ยังน่ะใส่ไปที่
อ๋อใส่ข้างบนก่อน ใส่หลังคา
ฮะ
ใส่หลังคาก่อน เสียดายนะแม่ยายไม่มานะ
ไม่รู้แล้ว
ถ้าแม่ยายมาที่นี่นี่สนุกเลยนะ
ไม่ถ้าไม่ขายเยอะแกก็ไม่มาแล้ว
ฮะ
ถ้าแถวบุรีรัมย์อ่ะแกจะไม่มา
อ๋อ
แกจะรอไปแถวพวก มันแถวจอมพอกจอมผ้าอะไรเงี้ย
อ๋อ ใกล้บ้าน
มันจะขายดีกว่า
อ๋อขายดีกว่าที่นี่
ถ้า ลงสมุนในไม่ขายเยอะเลย
ใช่ เจ้าถิ่นเนาะ
เออไม่แต่เจ้าถิ่นอ่ะ
ว่าระวังตกใส่พี่นะ อ่ะ power mix เซอร์ มิกเซอร์เหมือนเหล้าเลยเนาะ mix ก็วางเสร็จเรียบร้อยครับเหลือเข้า ไฟ ต่อระบบไฟต่อสายลำโพง อ๋อ ทีมงานอึดอีหลีครับ อ๋ออ้วนอ้วนเท่าไหร่เท่าไหร่จ่อ ดึงเข้าดิเอามือดึงหน่อยดิ โอ้ ตัวก็สูง เออ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผม โซนตรงนี้ก็เหลือแต่เข้า ระบบไฟเนาะ เดินสายไฟไปที่เครื่องปั่นแล้วก็ สายลำโพงมาเข้ากับมาจำเข้ากับ power นะครับ วันนี้ใช้บริการเครื่องปั่นของวัดป่าเจริญผลนะครับหรือ PM Power นะครับ นี่ ตัว150แรงส่วน150กิโล150แรงค่ะ <laughs> กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่พูดผิดนะครับ จุดจาดนะครับ เสียอ้นนะครับปกติจะเป็นเสียอ้นมาแต่เสียอ้นไปทำงานประจำแล้วครับ ช่วงงานไม่มีก็ไม่มีรายได้ก็เลยไปทำงานประจำนะครับปกติเสียอ้นจะมาเองนะครับ ทีมงานเครื่องปั่นนะครับ ตอนนี้ก็อ้วนกำลังขึ้นเสียงกลางแล้วครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับพี่น้องเอามาฝาก ให้ชมกัน โจกโค้งสวยๆนะครับ ใช่อ้วน อ้วนฝั่งนู้นด้วยพี่มองว่าแน่ฝั่งนั้นน่ะข้างหลังอ่ะข้างหลังฝั่งนู้น มันเอียงมาหลัง ขึ้นขึ้นขึ้น พอยัง <laughs> ขึ้นไปขึ้นไปอ้วนเร็วเร็ว พระเอกของเราขึ้นเสียงกลางแล้วครับขึ้นนางร้านเสียงกลางนะครับ อ้วนทำไมไม่ขึ้นแบบเดิมวะ ไม่ขึ้นแบบเดิม ไอ หิ้วไว้ข้างละสองอ่ะเหมือนแต่ก่อนนะ
เขาไม่หิ้วให้เรา
<laughs>
ตัวสันไหน ก็เต้นกัน
ยอมรับครับมาหมู่บ้านนี้นะครับ FC เยอะจริงๆ มานั่งดูตั้งแต่บ่ายนะครับตั้งแต่รถหน่วยมาก็คือมานั่งดูเลยนะฮะไม่ได้ไปไหนกันเลย ปวดเร็วพวกเขาเสร็จแล้วนะพวกเขาจะไม่ เขาเสร็จแล้วนะเขามาเร่งเองแล้วนี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราชมตอนอ้วนขึ้นเสียงกลางนะครับ
ถ่ายเนาะ
ต่อระบบวนได้ไหมครับ ระบบวน power ได้ไหม <laughs> อันนี้เล่นแบบไหนครับต่อข้างหรือว่าต่อ
สเตอร์
เป็นสเตอร์ใช่ไหม
เป็น คาละ3 ดอกพอ
อ้าวต่อใช้ข้างละ3 ดอกวะ
3 ดอกพอแล้วใช้อะไรเยอะแยะ
โอ้ แบบนี้นี่เอง ลั่นกี่โมงครับวันนี้ ตอนนี้ก็5 โมงแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็5 โมงเลยด้วยนี่ ประมาณ6 โมงก็ได้ลั่นแน่นอนครับ
ประมาณ6 โมงนะ
6 โมงนะครับ6 โมงได้ลั่นแน่นอนครับรอแค่เสียงกลางเองครับตอนนี้เสียงกลางกำลังขึ้นอยู่นะครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศนี่เอาเรื่องด้วยนี่ ลมมาจากฝั่งท้ายจอด้วยดิ
ตาตาตา ตาเอ้ย ตา
แรงดี โอ้ นะครับ อันนี้ของเสียงกลางบอก เสียงกลางนะครับสายเสียงกลาง โอ้เจอเขาเปิดเพลงครับจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวค่อยฟังอีกทีค่อยดูคลิปอีกรอบหนึ่งตอนที่ ผู้จัดการนุลองซาวครับลองเสียงครับเนาะ ก็น่าจะไม่นานหรอกครับประมาณ6 โมงเย็นก็น่าจะได้ลองแล้วครับ อดใจรอสักครู่แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ โอเค คลิปนี้ก็อยากอัปเดตให้ FC ได้ชมกันว่าทีมงานลุยงานไปถึงไหนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ17 นาฬิกาครับ 17 นาฬิกาแล้วเนาะ ลองเสียงก็น่าจะประมาณ6 โมงเย็นนะครับผมเดี๋ยวรอชมคลิปตอนลองเสียงอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับผมสวัสดีครับ